เพื่อนๆนะก็จะมีในเรื่องของ ตัวละครใหม่นะครับ มาให้เราได้สุ่มกันผมสุ่มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยได้สุ่มให้ดูอีกโลหนึ่งแล้วกัน ขอให้โชคดีนะ รอบนี้ดวงดีนะครับ ไม่ถึง ผมเปิดไปประมาณร้อยใบได้นะ แต่ว่าร้อยใบก็คือรอบแรกมันจะมีตัวออกมาก่อนนะครับ ตัวหนึ่งก่อนที่จะร้อยโล แล้วก็ ก่อนสองร้อยก็ได้มาตัวหนึ่งนะฮะก็เลยอ่ะน่าจะเพียงพอแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเก่งไหมนะครับ แล้วก็ skill ทำอะไรได้บ้าง คลิปนี้จะบอกเลยนะว่า ควรทำ C อะไรนะ C ศูนย์ C สอง C หก นะครับ อ่ะในเรื่องของ skin ก็ไปซื้อได้ตอนนี้มีลดราคาอยู่ครับห้าร้อยบีเท่านั้นนะสำหรับพายแล้วก็จูรินะครับ ก็ ใครสาย costume ห้ามพลาดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ คิริเอลกันนะครับคิริเอลนะครับ อันนี้ผมทำการ หกดาวนะครับบวกห้าแล้วนะครับ แต่ว่า skill ไม่ได้อัพนะเนื่องจากหินไม่พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ skill ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของการทำ C สูงขึ้นไปเนาะ C สอง C สี่ C หก นะครับ skill แรกเนี่ยโจมตีนะครับความแรงเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทนะครับแล้วก็อัพเต็มเนี่ยจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็เพิ่มอัมพาตขึ้นมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่องหนึ่ง turn ใครที่จะใช้งานเป็นตัวหลักแนะนำให้อัพนะครับเพราะว่า damage แรงขึ้นแล้วก็ได้อัมพาตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ skill ล่างนะครับ skill ล่างเนี่ยเป็นการขจัด debuff นะครับนะขจัด debuff ก็คือพวก buff ต่างๆที่มันไม่ใช่พวกเอฟเฟกต์อัมพาตนะไม่ใช่ช็อตอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆนะ ขจัด debuff ทั้งหมดนะครับเพิ่มปริมาณเสียหายนะครับของ debuff ที่กระจัดออกทับซ้อนหนึ่ง stack สูงสุดสี่ stack นะครับเดี๋ยวไปลองดูกันด้วยเนาะนะครับแล้วก็ศัตรูนะครับเป็นศัตรูเป้าเดี่ยวนะเป็นการตีเดี่ยวสร้าง damage สองครั้งนะครับเท่ากับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทนะครับอัพ skill เนี่ยจะได้เป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ ถ้าขั้นสองนะครับกำจัดศัตรูโดยตรงนะฮะจาก skill เนี่ยก็จะ ถูกบังคับใช้ต่อเนื่องนะครับก็คือเหมือนตี ถ้าตีได้นะก็จะคล้ายเดียวโลนที่แบบตีตายปุ๊บได้ตีต่ออะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า skill chain นะครับ ในเรื่องของ skill บนนะครับเพื่อนๆนะเป็นฝนดาวตกนะครับอันนี้เป็น skill ทะลุทะลวงไม่สนใจนะครับคุ้มกันความเสี่ยงของเป้าหมายแล้วก็อัมพาตนะครับ ไม่สามารถกระทำการใดๆได้ในขณะที่มีเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับอ่ะอัตราบล็อกก็เรียกว่าไม่ติดบล็อกนั่นเองนะครับแล้วสรุปง่ายๆเลย การโจมตีนะครับนะทะลุทะลวงสองครั้งนะครับแล้วก็เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวท อัมพาตในแต่ละการโจมตีนะครับผม อัตราติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสอง turn นะครับแล้วก็อัพ skill เนี่ยนะครับจากความเสี่ยงทะลุทะลวงเนี่ยห้าสิบเจ็ดจะเป็นหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็อัมพาตเนี่ยจากสามสิบจะเป็นสามสิบห้าเนาะ passive นะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับมีความ เสียหายทั้งหมดไม่มีผลนะครับแล้วก็ ก็คือโดนตีมาก็จะไม่ไม่ตายนั่นเองเนาะก็เรียกว่า ถูกโจมตีได้สามครั้งแล้วก็จะมีอำนาจหนึ่งครั้งนะครับอำนาจหนึ่งครั้งเนี่ยเหมือนกับคุณใส่แหวนอำนาจเลยนะก็จะมีโล่ขาวขึ้นมาในการต่อสู้นะครับแล้วก็เพิ่มพลัง โจมตีตามสัดส่วนความเร็วนะครับเพิ่มพลังเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกเจ็ดค่าความเร็วนะครับ แล้วก็ค่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อันนี้น่าจะต้องทำความเร็วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบสาม หรือ เจ็ดสิบแปด อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ดีนะทำความเร็วให้มัน เจ็ดสิบ บวกเนาะ มันก็จะได้ในส่วนของตรงนี้เพิ่มเติม แต่ของผมใน stat ยังทำไม่ถึงนะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของเพิ่ม แล้วก็เพิ่มความเสียหายเวทที่สร้างขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่า buff ทีมเวทนะ ให้แรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัพ skill นะ ค่าความแรงตามสัดส่วนโจมตีจะกลายเป็นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะ นะครับเนี่ย ค่าพลังโจมตีนะครับ ตามสัดส่วนเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ความเสียหายเวทนะครับ จากตรงเนี้ยนะครับ เอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบ จาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ซี หก เนี่ย ปริมาณดูดซับโล่นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของโจมตีเวทนะครับ แล้วก็คุ้มกันการเคลื่อนไหวนะฮะ ต่อเนื่อง สาม turn น้องก็จะคล้ายๆกับเป็นตัวป่วนๆนะ เรียกว่า โค้เออ น่าจะเป็นโค้สายเวทนั่นแหละนะครับ ปกติโค้เป็นกายภาพใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็น คิริเอลก็จะเป็นประมาณแบบว่าโค้สายแต่เป็นสายเวทเนาะ อ่ะ มาดูการอัพ C ครับ อัพ C ได้อะไรบ้างนะครับ อัพ C ซี หนึ่ง ได้โจมตีเพิ่ม สิบสอง นะครับ ซี หก ได้พลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ skill นี้ครับผมนี่ อันนี้คือดีนะ มี chain นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะทำนะ แล้วก็ ซี สาม เอช พี ซี สี่ Critical สิบแปด นะครับ แล้วก็ ซี ห้า เพิ่มพลังโจมตี ซี หก ก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปดูของกันว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานยังไงบ้างนะครับ ของเนี่ยผมใส่เป็นเซตหมอผีนะครับ เน้นไปที่ Attack เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพลองเป็น speed กับเข้าเป้านะครับ นี่ แต่ว่า speed ผมยังไม่ถึง เจ็ดสิบ กว่านะ ก็ได้ ห้าสิบเจ็ด เองนะครับ แล้วก็เข้าเป้าเนี่ยผมค่อนข้างเยอะเลยนะ เจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวคงไปลดเข้าเป้าให้เหลือสัก ห้าสิบ แล้วเพิ่ม speed ให้มันได้สักเกือบเกือบแปดสิบ นะครับ ส่วนแหวนมีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนการข้อเอ่อการเอาไปลงเล่นเนาะในที่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปกด ฝันร้ายดูสักตาสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ไหนเนี่ย เอาที่เป็น สิบห้า แล้วกันเนาะ หลายคนน่าจะไปถึง สิบห้า ใช่ไหมอันนี้ สิบห้า แบบนี้ครับผม สิบห้า นี่ก็ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยว สิบห้าขีดห้า แล้วกันนะครับ อ่ะไปลองให้ดูเนาะ กลยุทธ์มีอะไรบ้าง มีอุ้ยมีจินกับเลด้วยเพื่อนๆไหวไหม เอา สิบสี่ แล้วกัน สิบสี่ แล้วกัน ตัว สิบห้า ด่านมันต้องค่อนข้างฟิกมอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเผื่อใครที่จะจบ อ่า อยากจบ สิบสี่ ใช่ไหม สิบสี่ขีดห้า แล้วกันนะครับ จะได้ไม่กินเวลานานไปเนาะ มีเบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นนะครับ ใส่เป็นในส่วนของคิริเอลไปนะครับ ไปดูว่า skill เป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ อีกทีมนึงก็เดี๋ยวตีให้มันจบๆไปนะ โดยใช้ทีม กายภาพนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอา บิกิตดีไหม บิกิตดีกว่า อ่ะนะครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปดูคิเรียวกันนะครับ คิเรียวเนี่ยต้องบอกเลยว่าจากที่ลอง test มานะครับผมรู้สึกว่า เอาจริงนะผมว่าเปิดแค่ ซี ศูนย์ ก็พอ <laughs> เปิดแค่ ซี ศูนย์ ก็พอทุกคนนะครับเหมือนมันเป็นตัวที่ทำมาให้เราจะเล่นคอนเทนต์ ที่จะเข้ามาแล้วเขายังไม่เอาเข้ามาครับ คอนเทนต์ตี ตีบอสฮะนี่เอามาพาดค่อนข้างโอเคอยู่นะทุกคนนะดูดินะครับ แล้วเอามาพาดนี้บอกเลยว่าค่อนข้างปวดมากๆนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมี buff เวทด้วยแล้วก็สามารถแจก ซี ซี มาถึงก็เอามาพาดหมู่ได้เลยนะครับนี่ นี่ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของการไถด่านหรือว่าไต่หอนะครับใครที่แบบอยากได้ทีมเวท ขาดทีมเวทอยู่นะผมมองว่าคุณเปิด ซี ศูนย์ เอามาเล่นได้เลยครับตัวนี้นะฮะ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆนอกจากเนื้อเรื่องนะไต่เนื้อเรื่องไต่ด่านเนี่ยแล้วก็
ก็เกินพอแล้ว
หอคอยเนี่ยยังคิดไม่ออกนะว่าจะไปเล่นอะไรนะครับนี่เราจะดูจาก skill ล่างแล้วกัน มี buff ไหมไม่มีแล้วด้วย <laughs> ยังไม่ได้ลอง skill ล่างให้ดูเลยนะครับ skill บนมันเป็น skill ซี ซี นะแล้วก็ skill ล่างเนี่ยนะครับมันเป็น skill ทำ damage เนาะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเล่นยากในช่วงนี้แต่เอาไปใช้ด่านไปอยู่กับทีมเวทได้เพิ่มโบนัส damage เวทให้เพื่อนนะครับ ถ้าเกิดถ้าผมจะเอาไปใช้งานนะผมก็จะใช้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าถามว่าต้องต้องทำ ซี หก เลยไหม ถ้าคุณงบน้อยเนี่ยก็ยังไม่ต้องทำนะครับเก็บไว้รอทำยอนฮีทำตัวอื่นก่อนดีกว่าครับผม ตัวที่น่าทำที่สุดตอนนี้ก็จะมีพี่คลายเนาะพี่คลายที่ผ่านมาถ้าเกิดใครทำ ซี หก ก็น่าจะเป็นจุดที่เราได้พักนะครับพักการเติมเกมสักแป๊บหนึ่งนะหรือว่าพักในเรื่องของ เรียกว่าอะไร พัก ruby เนาะนะได้สะสม ruby ไปเปิดคอร์สยอนฮีไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวคอร์สยอนฮีน่าจะเข้าเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวผมใส่คอร์สพายไปก่อนคอร์สพายก็เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนสีนะครับ อ่ะ ในเรื่องของการการไถด่านก็คือสรุป ดีขึ้นมีตัว ซี ซี มาเพิ่มขึ้นและนะครับเป็นตัว ซี ซี ที่ ยังสามารถนะครับ buff damage เพื่อนได้ด้วยเนาะนะครับก็มีในเรื่องของ Passive Skill ตรงนี้นะครับเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถือว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยเอามาเล่นลงด่านนะครับมาเล่นลงด่านเนี่ยถือว่าโอเคเลย ลงด่านไต่หอนะครับแต่ส่วนเอาไป arena อันนี้ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเพราะ arena ตอนนี้มันจะเป็นทีมกายภาพส่วนใหญ่นะมันอาจจะโดนพี่คายจัดการไปซะก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อีกอันหนึงก็จะเป็นในเรื่องของด่านบอสจริงๆเขาเจ้าเข้ามาพร้อมกันแหละให้เราไปเก็บพวกหินขัดเงาอะไรพวกนี้แต่ว่า มีประเด็นตรงที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเอาเข้าตอนนี้เลยนะครับมันจะเร่ง patch เกินไปแล้วก็ใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย เวลาที่คุณไปหาของมาเสริมค่าหินมาเสริมค่า speed อย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้มีผลต่อการเล่น arena เขาก็เลยอ่ะชะลอไว้ก่อน แล้วทีเนี้ยน้องทำออกมาแล้วนะน้องก็เลยแบบอ่ะเข้ามาก่อนแล้วกันเหมือนเข้ามารอไว้เฉยทุกคนมันเป็นตัวที่เก่งนะในอนาคตนะครับแต่ณปัจจุบันผมมองว่า ซี ศูนย์ ก็พอ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้แล้วครับสะสมไว้ก่อนนะมันเป็นทองบนนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเก็บถึง ซี สอง ก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณมีงบเนาะมันจะมีกิจกรรมอยู่ครับในส่วนของ
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
กิจกรรมคิริเอลนะครับถ้าเกิดคุณเก็บถึงข้ามขีดขั้นหนึ่งคุณจะได้ตั๋วสิบใบแล้วก็ ซี สอง คุณจะได้เห็น skill นะครับถ้าเกิดว่าพี่อนาคตถ้าผมมองว่าผมอยากทำถึง ซี หก อยู่แล้วนะครับคุณก็ทำไปเลยคุณจะได้ของตรงนี้ไปแต่ถ้าเกิดไม่รีบอย่างผมเนี่ยก็ C ซี ศูนย์ พอแล้วนะครับอืมเพราะว่า Ruby ตอนนี้ก็จะมีที่ต้องใช้นะครับก็จะมีในเรื่องของการเปิด part ด้วยนะมี part ใหม่ที่เข้ามานะครับก็ part น้องแมวเนี่ยเลือกเอานะจ่ายเพิ่มอีก สองพัน นะครับเพื่อได้ costume แบบมีเอฟเฟกต์ใหม่นะครับกับ สามพัน แต่ไม่ได้ costume นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวสั้นๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าผมไปลองเซตเป็นเซต damage หรือเซตอื่นๆเพิ่มเติมที่รู้สึกว่ามันน่าจะโอเคกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ใหม่ในคลิปหน้าแต่เท่าที่ลองเล่นนะครับจากที่ลอง test ของเนี่ยก็รู้สึกว่าเซตเนี้ยค่อนข้างโอเคแล้วแล้วก็ใช้งานได้ประมาณนี้ครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม